โอเคครับวันนี้มาอยู่ที่การทาย rank EP ที่ 5 ป่ะ ใน YouTube ก็ไม่พูดเยอะนะครับผม KAPO Channel ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ Let's go คลิปแรกมา คลิปแรกมา คลิปแรกมา
Astra Award gak ada yang ngomong. Heal dong.
โอ้ย
They're concussed. Heal up, squad.
โอ้ย แล้ว planting ตายไปหนึ่ง มี flank ไหมแล้วมี flank ไหมดูก่อน แล้ว smoke มา smoke ปิด flank ไว้
You will not kill my ally.
แล้วล่วงไปสอง
Tawan gue ya?
กด ulti ว่าไง
Last player standing.
ล่วงไปสามกด ulti แล้ว ถือไอออนมาล่วงไปสี่
Dua
ข้างหลังข้างหลังไปล่วงห้าล่วงไปหกหูยหูยหูยคือมันสเปรย์อย่างเดียวเลยอ่ะแม่งมันใช่เหรอ rank bronze อะเล่นอย่างเงี้ย ผมว่า rank gold ไม่ก็ sil อะโอ้โหคือมันบอลมันเออเกินอ่ะไปคนต่อไปเลยแล้วกัน let's go มีการชุบ ชุบแล้วไง ชุบเพื่อน อ่ะ แล้วยิงหูยหูยหูยอุ้ย เย้ ไม่ใช่ แต่ใกล้เคียงหูยโอ้โหวูไปกันต่อ ตายไปหนึ่ง แล้วเก็บ Phantom มา ชักแม็กไปหนึ่งที ซ้ายซ้ายมา ตรงดินอ่ะ ตรงดินมา แฝงมาตายไปสอง ชักแม็กไป กด ulti มาตายไปสามโอ้ยเก็บไปสี่เก็บเอ็ดโอ้ยโอ้ยผมว่า silver ไป คือผมรู้ได้ไงผมตึงปะผมตึงไหม ตอบ ไปกันต่อ
Our spike carrier.
ตายไปหนึ่งอุ้ย อุ้ยจอยืดด้วยคนนี้อุ้ยเล่นแบบตัดตึ๊ด
Spike down.
Oh, lu punya meng di iya.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
One row, one row, one row.
โอ้ย
Eh, ya tahan woi.
โอ้ยคนไทยด้วยโอ้ย เก็บ3เฮ้ย
เตะกูตัน
เฮ้ยเก็บ4เฮ้ยเฮ้ย นี่แพท Silver คือเล่นจอยืดแล้วยิงคมด้วย Silver โอเคเข้าใจครับเกม คนต่อไปเลยอุ้ยบัดดี้โผล่มาแล้วนะบัดดี้โผล่มาแล้วนะบัดดี้หลุดนะบัดดี้หลุดนะอย่าลืมปิดบัดดี้นะครับ เขาลืมปิดบัดดี้อ่ะผมก็รู้หมดอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันเกินแรงละเฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แต่ใกล้เคียงหูยผมตอบตามบัดดี้โคตรโชคดีอ่ะ ไปกันต่อ จอยืดจอยืดคนนี้จอยืดเล่นเฟดด้วย จ่าย skill ไปกระโดดเช็คกระโดดเช็คแบบไม่มีเสียงแล้วก็จ่าย skill ไป ใช้มีด Recon ใช้ Reaver Vandal แล้วก็ใช้ skill C วิ่งไปเจอหนึ่งตัวแล้วโดน Omen blind มาแล้วหลังจากนั้นก็ยิง wallbang ไป แล้วก็เจอขวาอีกหนึ่งตัว ยิงมาอีกหนึ่งตัว แล้วก็ยิง window อีกหนึ่งตัว แล้วก็ชักแม็ก แล้วว่าไงเล็ง window ไป โอ้โหโดนเพื่อนล้านเกือบเก็บ ace แล้ว อย่างนี้ผมว่าโก เอาใหม่เอาใหม่ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย โอ้ย แล้วใช้มีด VCT Lock In แล้วใช้ Omen warp มา โป้ง1เม็ดโป้ง2เม็ด
스파이크가 C 지점에 떨어졌습니다.
โป้ง3เม็ด โป้ง4เม็ดอุ้ย แล้วเจอแล้วยิงไปหนึ่งตัว ยิงไปสองอุ้ย กระสุนมันเหินไม่โดนแฟดไปแบบรวดเร็ว เจอแล้วรู้ตำแหน่ง แล้วใช้หมาด็อกกี้ไป อุ้ยแล้วโดนยิงหมา wallbang ไป เจอซ้าย อุ้ยอุ้ย ทำได้ไงอ่ะ มันไม่สมเหตุสมผลน่ะคือมันไม่สมเหตุสมผล หูภาพโอ้โห1 ล้านพิกเซลหูแตกเป็นเสียง
Tem céu, tem céu.
อุ้ยแล้ว Omen วิ่งไปก่อนตายก่อน อุ้ย
Na cabeça.
Nossa. Não tem ninguém não.
อุ้ยจะโดนแฟดบีดเต็มๆ ใช้จอพับขอใช้จอพับ จอหุบจอหุบ แล้วไดีเสียงชักแม็กอยู่ขวามือสุด โป้ง
Auf Wiedersehen. Minha ult tá pronta.
ค่อยๆเล่นนะคนนี้ค่อยๆเล่นนะ โอ้ยแล้วโดนเพื่อนรัด แล้วตั้งบอท แล้วชักแม็กไป แล้ว peek ไป peek ไหมจะ peek ไหม1 2 3 peek เจอฆ่าไปหนึ่ง ตัวนึงอยู่ซ้าย ผมไปเจอ เจอ เจอยิงไปเลย go ยิงไปเลย go เอ้าเอ้า โอ้ย คือเพื่อนไม่เช็คหลังเช็คลงเช็คหลังเช็ค flank อะไรเลย อย่างนี้ให้โก ว้าย ไปกันต่อ ภาพชัดประมาณ 2K วิ่งออกขวามายิงไป1เม็ดโดนหัวแตก แล้วว่าไง แล้วโยน smoke ไปแล้วยิงบายเลน่ามา แล้วเลน่าอยู่ทางซ้าย แล้วว่าไง เลน่าจะ peek ออกมาไหม ถ้าเลน่า peek ตาย ตายเรียบร้อย เก็บไปสองเก็บไปสองแล้วจับรีเวอร์แฟนทอมมา แล้ว smoke ไปอีก แล้วก็วิ่งเข้า site แล้วเจอ เก็บไปสามครับ จังหวะนี้จะเปิด dash ไหม เปิด dash เปิด dash เปิด dash เก็บไปสี่โอ้โห ไม่เปิด dash อะ นี่ให้โก โอ้โห มันจะผิดเยอะอะไรขนาดนั้นวะ คือผมเป็นนักทายมืออาชีพไม่ใช่เหรอทำไมมันผิดเยอะจังอะ ไปกันต่อจอพับ แล้วใช้เสกแล้ววอไป วอไหมจะวอไหม แล้วปิดตัวเพื่อนไว้ แล้วว่าไง จะวอไหมเอ้ย แล้วเสกเล่นอะไรเนี่ย step ไม่ได้เลย ให้ Iron โอ้โห โอ้โห ยิงคมแบบนี้ แล้วกดวอไป โอ้โห ผมน่าจะให้ Iron ตั้งแต่แรก ไม่น่าติดเล่นเลย คนสุดท้ายรีเวอร์วันโดด้วย ยิงมา โป้งหัวแตกไปหนึ่ง แล้วยิง slow ไป แล้วฮิวให้เพื่อน นั่นไงปาดขวามา แล้วเจออีกหนึ่งตัว จะชุบเพื่อนไหมโอ้โหไม่ชุบครับ จังหวะนี้ เพราะไม่มีเพื่อนให้ชุบ โป้งไป เก็บไปสองเก็บไปสามแล้วว่ายังไงเหลือหนึ่งตัวกับ0.17นัด spike ตั้งอยู่ตรงกลางแผ่โอ้โห โอ้ย อาบักกะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วย เอ้ยกดติดตามให้กับผมด้วยตอนคลิปนี้หัวร้อนแล้วเดี๋ยวต่อยกล้องแตกไปกันต่อ